ค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาภาษาไทย ในหัวข้อคำที่มีตัวสะกดดอเด็ก หรือมาตราแม่กดนั่นเองค่ะ กดดอเด็กหรือแม่กดนะคะเรามาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำนี้อ่านว่ากาดนะคะ ขาด ดาบ และหาด ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านตัวสะกดนะคะ คำว่ากาดอ่านยังไงคะ กอ อา ดอ กาด ดาดล่ะคะลูก ดอ อา ดอ ดาด เห็นไหมคะ สระอาคุณครูจะใส่สีฟ้า และตัวสะกดเป็นดอเด็กคุณครูจะใส่สีแดงให้นักเรียนเห็น แยกออกให้เห็นชัดเจนนะคะ ต่อไปค่ะ คำว่าขาดสะกดยังไงคะ ขอ อา ดอ ขาด ต่อไปคำว่าหาดสะกดยังไงคะ หอ อา ดอ หาด ค่ะ อ่านตามคุณครูทันไหมคะ ต่อไปค่ะ คำแรกนะคะ เรามาดูนะคะ เป็นสระอึสระใหม่แล้วนะคะ คำนี้อ่านว่ากัด ขัด ดัด และคำสุดท้ายอ่านว่า หัด คำว่ากัด สะกดยังไงคะลูก กอ อะ ดอ อ่านว่ากัด ต่อไปคำว่าดัดลูก ดอ อะ ดอ ดัด คำว่าขัด สะกดยังไงลูก ขอ อะ ดอ อ่านว่า ขัด ต่อไปค่ะ หัด คำว่าหัดนะคะ สะกดยังไงลูก หอ อะ ดอ หอ อะ ดอ หัดนั่นเอง หน้านี้นะคะ เป็นใบกิจกรรมให้นักเรียนคัดคำต่อไปนี้ให้สวยงาม และฝึกอ่านตัวสะกดที่เรียนไปในวันนี้ในมาตราแม่กด ทั้งเสียงสระอาและเสียงสระอะ มีทั้งหมด 3 แถวด้วยกัน แถวที่ 1 อ่านว่ากัดหัว แถวที่ 2 ขัดสี และสุดท้ายคำว่าไปหาด ให้นักเรียนคัดและฝึกสะกด แล้วส่งมาในกลุ่มไลน์ของเรา ที่เรียนจบไปในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรียนจบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ